สวัสดีครับ ผมอดิศรอิเล็คทรอนิกส์นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับมาตามอาการของตัว LG นะครับนี่ LG ตัวนี้น่า หมื่นแปดพัน ครับ หมื่นแปดพัน อาการที่ลูกค้าแจ้งคือไม่เย็นนะครับ ลมส่งไม่มีเลยนะครับ ที่ผมเปิดรีโมทนะครับนี่ครับ พัดลมมันเบามากนะครับ พัดลมตัวข้างในนะครับ เบามากนะครับนี่ครับ ผมเอามืออังดู ผมรู้สึกว่าเบามากนะครับ แอร์ก็ไม่ได้เลอะนะครับแอร์เพิ่งล้างนะครับ แต่เดี๋ยวผม จะพาไปดูข้างนอกก่อนนะครับ ถ้าอาการของลมเบานะครับ ตัวข้างนอกจะเป็นยังไงครับ นี่ครับ ท่อก็จะเป็นน้ำแข็งนะครับ ตัวนี้ท่อเล็กนะครับ ท่อฉีดน้ำยาเนี่ยครับ ที่ผ่านไปข้างในนะครับ แล้วก็ออกมาที่ตัวคอมเพรสเซอร์นะครับ ตัวท่อใหญ่ก็เริ่มจะเป็นน้ำแข็งแล้วครับ ตอนแรกไม่เป็นนะครับ นี่ครับ อาการที่ลมนะครับ ตัวระบายความเย็นข้างในนะครับ มันหมุนหรือมันหมุนช้าหรือไม่หมุนเลยนะครับ นี่ครับ การระบายความเย็นของท่อนะครับ มันไม่ได้นะครับ ก็จะทำให้ท่อทั้งท่อเล็ก แล้วก็ท่อใหญ่ที่จะดูดกลับไปที่คอมเพรสเซอร์ในการหมุนเวียนน้ำยามันไม่ได้นะครับ อาการนี้นะครับ เกิดจากตัว พัดลมข้างในนะครับ ไม่สามารถระบายความเย็นได้นะครับ เดี๋ยวเรานะครับ เอาอย่างนี้นะครับ อาการที่มอเตอร์พัดลมหมุนช้านะครับ มันถ้า LG นะครับ มันจะมี cap อยู่ข้างหลังบอร์ดนะครับ นี่ครับ แล้วผมจะถอดมาดูนะครับ นี่ครับว่าตัวคาปานะครับ ตัวคาปามีส่วนหนึ่งเลยนะครับ ที่ไม่สามารถทำให้ความเร็วรอบของมอเตอร์ทำได้นะครับ เดี๋ยวผมขอแกะนะครับ แล้วก็มาวัดดูนะครับ ว่ามันเสื่อมหรือเปล่านะครับ อาการนี้นะครับ ถ้าเราปิดเราวัดคาปาแล้วก็ มันปกติ ก็ถือว่าเราต้องเปลี่ยนมอเตอร์เลยนะครับ มาลุ้นนะครับ ลูกค้าก็ลุ้นพร้อม ๆ กันนะครับ ถ้าผมพูดอย่างนี้ไปแล้วนะครับ นี่ครับ วัดไปแล้วครับ ความจุของมันไม่ได้นะครับ ความจุมันเสื่อมนะครับ ความจุเหลือสามร้อยกว่านะครับ ที่จริงตัวนี้มันสอง สองไมโครนะครับ เอาอย่างนี้ครับ ผมตีอาการนะครับ มอเตอร์ตัวนี้นะครับ เกิดจากตัวคาปานะครับแล้วผมจะทำการเปลี่ยนคาปาตัวใหม่เข้าไปนะครับ สองไมโครฟารัดเหมือนกันนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะเปิด run ดูนะครับ นี่ อาการนี้นะครับ เดี๋ยวดูแรงลมนะครับ นี่ครับลมออกมาแรงมากครับ ลมปกติแล้วนะครับ อาการนี้นะครับ ตัวคาปาเสียนะครับ ไม่เกี่ยวกับตัวมอเตอร์นะครับ ทุกอย่างทำงานปกติครับ ลมเย็นส่งปกตินะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ